สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Aomderka Channel มื้อนี้นะคะทุกคนอ้อมกสิพาทุกคนมากินตำบักหุ่งจ้า มื้อนี้เมนูอยู่หอของเฮาคืออ้อมบ่ได้เฮ็ดเมนูอยู่หอแต่ว่าอ้อมไปซื้อเอามา มาเบิ่งเมนูกินกับกับเฮานะคะมื้อนี้นะคะ อันนี้นะคะไข่ต้ม ไข่ต้มอันนี้ก็ซื้อมาจากเซเว่นเด้อจ้า อันนี้ปลาดุกย่างค่ะปลาดุกย่างตัวบักใหญ่หนึ่งค่ะนี่ปลาดุกย่างนะจ้า มีเส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็ผักกินกับเฮาก็มีบักแตง แล้วก็บักถั่วนะคะ มาลองเบิ่งนะคะว่าร้านนี้มันสิแซ่บบ่เพราะว่าอ้อมก็สิไปลองร้านนี้น่ะ มันเป็นร้านแรกอะนะค่ะ ก็เลยสิลองมาซื้อมากินเบิ่ง ปกติเมนูอยู่หอของอ้อมเนาะ อ้อมสิมักเฮ็ดกินเอง เพราะว่ามันก็ได้ อ่า จำกัดว่าเราเฮ็ดกินผู้เดียวเนาะ เราก็บ่ต้องเฮ็ดกินอิหยังหลายหั้นนะค่ะ โอเคค่ะ มาลองชิมเบิ่งเด้อจ้า มันสิแซ่บอยู่บ่ มากินนำกันเด้อค่ะ ใส่เบิ่งดู มื้อนี้สั่งให้เขาเจ้า อ่า เอาแบบเผ็ดเด้อค่ะ แต่ว่าอ้อมบ่รู้ว่าเผ็ดประมาณใด โอ๊ย คือหลุดมือแท้ อืม แซ่บอยู่ค่ะ เผ็ดมาก เผ็ดอยู่ อืม แซ่บแซ่บแฮ่งมีเม็ดมะกะเสก เม็ดกระถินนะคะ แฮ่งแซ่บ อืม มื้อนี้อ้อมบ่ได้กินกับข้าวเหนียวด้วยจ้า อ้อมกินกับข้าวปุ้นแทน ตอนแรกไปซื้อข้าวปุ้นมาว่าสิเฮ็ดก้อยข้าวปุ้น แต่อ้อมก็หิวแรงอ้อมก็บ่ได้เฮ็ด อืมแซ่บแซ่บค่ะทุกคน มากินนำกันจ้าปลาดุกย่างนะคะ ตัวบักใหญ่ เมนูที่กินมื้อนี้นะคะ เป็นเมนูที่ไม่ค่อยมีแคลอรี่เท่าไหร่จ้า แต่ก็จะมีโซเดียมจากน้ำปลาร้าอยู่นิดนึง แต่ว่าเราก็สามารถกินปกติได้เลย อืม ปลาก็แซ่บค่ะ อืม งั้นผู้ใดยังบ่กินข้าวก็มากินนำกันเด้อจ้า เมนู เครื่องเคียงที่ขาดบ่ได้เลยสำหรับอ้อมนะคะก็คือไข่ต้ม อ้อมมักกินไข่ต้ม เพราะว่า แหล่งโปรตีนชั้นเลิศ กินแทนข้าวก็ได้นะคะ ไข่ต้มทุกคน เราบ่ต้องไปกินข้าวหลายก็ได้ เพราะว่าข้าวมันเป็นคาร์โบไฮเดรตแม่นบ่ คันอ้อมเคี้ยวเสียงดังอ้อมก็ขอโทษด้วยจ้า อืม ค่ะ อืม ถั่วหวานมากเลยค่ะ ถั่วฝักยาวกินกับส้มตำก็แซ่บแล้วจ้ะ อืม แซ่บ อันนี้ กับเป็นหอของอ้อมเองนะคะ อ้อมอยู่กับหลาน หกในจักหน่อยเด้อค่ะทุกคน อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะ ส้มตำนี่ก็เป็นเมนูที่ทุกคนมักกินบ่ว่าจะเป็นภาคใดก็ตามเนาะค่ะ อันนี้ก็ติ๊บข้าวอันนี้มันบ่มีข้าวเหนียวเด้อจ้า เอามาเป็น prop ซื่อๆแซ่บอยู่ค่ะ แซ่บแซ่บร้านนี้ผ่านถือว่าผ่าน ผู้ใดมักกินเผ็ดก็สั่งเผ็ดเด้อจ้า แต่ว่าอ้อมน่ะกินเผ็ดกลาง อ้อมบ่ค่อยมักกินเผ็ดปานใด อ้อมว่ามันแสบท้อง ทุกคนปลาย่างกินกับส้มตำแซ่บเด้อจ้า ปลาดุกย่าง อืม อ้อมกินนี่ก็คืออ้อมเลือกกินเมนูตอนเที่ยงนะคะ เลือกกินเมนูตอนแลง ถ้าเมนูเลือกกินตอนแลงก็คือสำหรับคนที่คุมอาหารนะทุกคน อ้อมแนะนำให้กินเมนูเมนูเที่ยง หรือว่าถ้าไผสิกินตอนแลงก็คืออ้อมก็อยากให้กินประมาณช่วงบ่เกินห้าโมงแลง เพื่อที่ว่าเราจะได้มีเวลาออกกำลังกาย หรือว่าอาหารพวกเนี้ยคือเพื่อที่ เฮาน่ะ มันก็สิย่อยก่อนที่เฮานอนเนาะ อ้อมบ่อยากให้ใครกินตอนแลงปานใดให้กิน คันผู้ใดกินตอนแลงดึกๆกินแล้วก็ไปนอนนี่ก็อ้วนเด้อจ้า อืมแซ่บ หิวข้าว เมื่อกี้เตรียมกับข้าวอยู่จนมือสั่นทุกคน อืม ไข่อร่อยมากเลยค่ะ บ่มีหยังกินก็กินข้าวกับไข่ก็ได้เด้อ แล้วเด้ออ้อมเนาะ กินคนกินง่ายๆ เมนูแบบนี้นะเอาขึ้นฮอดบ้าน อืม งับปาก อืม แซ่บค่ะ ร่วมกันไปโลด กินผู้เดียว แซ่บผู้เดียว อืม ปลาดุกย่างแซ่บอีหลีเลยจ้า ปักแตง ช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ไข่ต้ม แหล่งโปรตีนชั้นเลิศ พร้อมกับวิตามิน บี และวิตามิน เอ นะคะ ถ้าผู้ใหญ่คอเลสเตอรอลสูง หืม ขอโทษค่ะ เต็มปาก ก็แนะนำอ้อมให้กิน กินแต่ไข่ขาวก็ได้ อืม แซ่บค่ะทุกคน หิวข้าว ตำบักหุ่งจานนี้นะคะ ถ้าเฉพาะส้มตำก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลเด้อ แล้วก็ปลาดุก ปลาดุกก็ไขมันต่ำค่ะ เมนูนี้สามารถเฮ็ดเป็นเมนูไดเอทได้นะคะทุกคน ท่านผู้ใดกำลังไดเอทอยู่ แต่ว่าอาจจะลด บ่ให้ใส่ ใส่ปลาร้านิดเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าปลาร้ามันก็มีโซเดียมอยู่เนาะทุกคนเนาะ อืม มากินไปนำกันจ้า เผ็ดแหน่จักหน่อยเด้อจ้าบัดนี้ <laughs> มีความรู้สึกว่าเผ็ดแล้ว ปลาดุกนี่ตัวนี้ถ้าอ้อมกินบ่เบิดนะคะ อ้อมก็สิเอาเก็บไว้ด้วยจ้า อ้อมสิเอาไว้เฮ็ดลาบปลาดุกนะคะทุกคน อิหยังที่เรากินบ่เบิดเราก็เก็บไว้กินอีกเด้อจ้า เสียดายเนาะ ช่วงนี้แฮ่งประหยัดอยู่ <laughs> โควิด สิบเก้า ก็เฮ็ดให้หลายๆงานนะคะ มีปัญหากันเบิดเลยนะทุกคน ขอให้ทุกคนให้กำลังใจเจ้าของ ให้กำลังใจผู้อื่น คันแม่นเจ้าของช่วยผู้อื่นได้ก็ช่วยค่ะ แต่ถ้าอันไหนที่เราช่วยไปแล้ว เห็นว่าให้เราทุกข์น่ะ เราก็ช่วยด้วยคำพูดนะคะ ทุกมื้อนี้นะคะ ช่วยแค่คำพูดให้กำลังใจกัน อ้อมก็คิดว่ามันเป็นการช่วยเหลือ เป็นการที่ให้กำลังใจที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าเราก็มีปัญหาคือกันเนาะ อ้อมเห็นหลายๆบริษัทนะคะ บ่แม่นจะโรงงานหลายๆโรงงานที่เขาตกงาน เห็นใจเขาเจ้าอยู่จ้า เพราะว่าไหนจะค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเช่าห้องนู่นนี่นั่น ไหนจะเลี้ยงครอบครัวอีก ช่วยๆกันไปนะคะทุกคน ให้กำลังใจกันนะคะ คลิปนี้ก็บอกว่าเป็นคลิปแรกของอ้อมนะคะที่เฮ็ดคลิปกิน เพราะว่าอยากลองอัดคลิปเบิ่งว่าเวลาที่เว้าผู้เดียวเนี่ยมันสิเป็นจั่งใด <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือก็อยากให้ทุกคนได้เห็นได้มาแชร์กันนะคะ ผู้ใดกินอิหยังแหน่ กินแล้วมันแซ่บบ่ หรือว่าอยากให้อ้อมเฮ็ดเมนูอิหยัง แต่ว่าเมนูที่อ้อมสิเฮ็ดอยู่หอนี่ก็สิเป็นพวกเมนูที่เป็นประเภทใส่เมนูอีสานนะคะ ที่เป็นพวกใส่น้ำปลาร้านะคะ เพราะว่าอ้อมบ่ค่อยมักกินอาหารที่มันมีกะทิปานใด อ้อมบ่ค่อยถนัด อันเป็นเมนูพวกนี้ก็คือเป็นเมนูที่เรากินมาตั้งแต่น้อยๆเนาะ เราคนแถวบ้านนอกเราเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวอ้อมสิเฮ็ดเมนูแล้วก็สิถ่ายลงคลิปให้เบิ่งพร้อม แล้วก็สิมานั่งกินกับทุกคนนะคะ สิเบิดแล้ว อืม โอเคค่ะ จะเบิดแล้ว สำหรับมื้อนี้อ้อมก็พอแค่นี้นะจ้า อันนี้ก็บอกไว้แล้วเนาะค่ะว่าอ้อมสิเอาไปเฮ็ดเมนูอีหยังแน่ เดี๋ยวผักอันนี้อ้อมก็สิกินให้มันเบิดเสียดาย ส่วนไข่ก็กินเบิดค่ะเหลือๆอีกนิดนึงเดี๋ยวอ้อมนั่งกินก่อน สำหรับคลิปนี้ <coughs> โทษนะคะ อย่าลืมฝากกดฝาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Aomderka ด้วยนะคะ อ้อมกับซิมีนอกจากคลิปเฮ็ดกิน คลิปเอ่อ คลิปกิน แล้วก็อาจจะมี vlog หน่อยๆนะคะ คือสิพาทุกคนไปเบิ่งนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็สิมาบอกเทคนิคต่างๆ กับเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องที่อ้อมถนัดนะคะ ว่าอ้อมน่ะถนัดอีหยังแน่ <laughs> เอาไป แต่ก็ บ่ได้น่าถนัดอีหยังดอกค่ะ ความเชี่ยวชาญบ่มี โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดอ้อมก็ขอโทษด้วยนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ